สวัสดีครับ วันนี้ celebs ขับขอเสนอ มอส ปฏิภาณขอหยุดอายุลูกสาวไว้แค่นี้ได้ไหม โตเป็นสาวขึ้นทุกวันสำหรับน้องโสน ลูกสาวคนโตของบ้านปฐวีการ ทายาทคุณพ่อซุปตา มอส ปฏิภาณ และคุณแม่เกม ดวงพร แถมล่าสุดบนอินสตาแกรมทางด้านของมอส ปฏิภาณ ก็ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายน้องโสน พร้อมเขียนแคปชั่นบรรยายคำขอของคนเป็นพ่อ ในวันที่เห็นลูกสาวตัวน้อยๆค่อยๆโตเป็นผู้ใหญ่เอาไว้ว่า หยุดอายุไว้แค่นี้ได้ไหม แต่ทว่างานนี้กลับไม่ได้มีเพียงข้อความน่ารักน่ารักของคุณพ่อมอสที่ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์เท่านั้น เพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ส่งมาใต้โพสต์ดังกล่าว ล้วนแล้วแต่โฟกัสไปที่ความสวยของน้องโสน ที่ผสมความหวานและความคมเอาไว้ได้อย่างลงตัว พร้อมทั้งถามเจ้าตัวด้วยว่าสาเหตุที่อยากหยุดอายุไว้เป็นเพราะหวงลูกสาวใช่หรือเปล่า ซึ่งมอส ปฏิภาณก็ไม่ลังเลที่จะเข้ามาตอบว่าทำไมรู้ จนบรรดาแฟนๆต้องขออนุญาตแนะนำให้เจ้าตัวไว้หนวดไว้เครารอได้เลยจ้างานนี้ ทางทีมงาน celebs คลับก็ขอให้น้องโสนมีความสวยน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ